สำหรับใครที่อยากจะอัปเดตข่าวแล้วไม่อยากตกข่าวนะคะ ต้องเข้ามาดูช่องนี้เลยค่ะ ฝาก subscribe ด้วยนะคะ แล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยที่ Dailynews Live_TH ค่ะ กดเดี๋ยวนี้ กดเลย กดยัง ดีมาก ขอบคุณค่ะ
ดวงเดลินิวส์กับอาจารย์คฑาชินบัญชร
ปี
ต่อไปปีมะเมีย
เมีย ยังไงดีคะปีมะเมียนี้ค่ะอาจารย์
ปีมะเมีย 5 สิงหาถึง 11 สิงหาเนี่ยช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาดีในเรื่องการเดินทาง
อ๋อค่ะ
จะได้รับมอบหมายหน้าที่จะได้เดินทาง จะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายบ้านที่อยู่อาศัย
ว้าว อืม
จะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับ เรื่องของการดำเนินชีวิต
โอ้
การดำเนินชีวิตประจำวันไลฟ์สไตล์อาจจะเปลี่ยนไป
แต่ว่าเป็นในเรื่องดี ดีใช่ไหมคะอาจารย์
อย่างเช่นของอาจารย์เนี่ย
ค่ะ
ก็ย้ายไปอยู่คอนโดช่วง 2 เดือน
อืม ค่ะ
ช่วงหนึ่ง
อืม
ก็เป็นเพราะว่าที่บ้านมีการทำเปลี่ยนแปลงครัว
อืม อ่าปรับ
ปรับครัวกับห้องน้ำใหม่อาจารย์อยู่ชั้นหนึ่ง
อืม ค่ะ
ก็อาจจะเสียงดังแล้วก็อาจจะมีเรื่องฝุ่น ก็เลยขออนุญาตเพราะว่าต้องตัดกระเบื้อง
อืม อืมเสียงดังเนี่ยจะลบอืมค่ะ
ก็เลยไปนอนที่คอนโดก็ต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์จะตื่นเช้ามาหาไข่ลวก
อืม ไม่ได้มีละ
ไม่มีหาน้ำผึ้งหา
นี่
วิตามินซี
ให้พี่ยอดมาให้พี่ยอดดูแลจ้ะ
ข้าวต้ม อ๋ออย่าไปหวัง
ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
อันนั้นคือสมมติอาจารย์งานต้องออกจากบ้าน9 โมงพี่ยอดจะมาถึง 10 โมงครึ่งหรือไม่ก็นัดเจอกันที่เดลินิวหรือตามที่ต่างๆไปเลยเช่นวันนี้เป็นต้น
คือ จะเออใช่หนูเห็นแล้วพี่ยอ
แล้วกู ก็ขับรถมาเองขับรถ
ดบอกว่ารออาจารย์อยู่
มาแล้วกูขับรถมากูต้องรับโทรศัพท์ต้องดูป้ายต้องทำทุกสิ่งอย่างรวมไปถึงต้องตอบคำถามทุกอย่างในไลน์ แล้วก็ถามว่า
ก็คือถ้าอาจารย์นอนคอนโดเนี่ย
วันๆอาจารย์ทำอะไรงงงกงกง
จะ ไม่
ใช่ไหม
ก็คือถ้าอาจารย์นอนคอนโดเนี่ยก็ต้องดูแลตัวเองละหาพี่ยอดไม่ได้หาพี่ยอดไม่เจอ
ก็ดูแลตัวเองไม่หาไม่เจอแล้วนะฮะหรืออยู่บ้านก็หาไม่เจอเพราะว่าอาจารย์นอนกับครอบครัวคือพ่อแม่แต่สิ่งสำคัญที่สุดอย่างที่บอกเขาต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ไป
เออ อื ม อืมเปิดหลายสไตล์อืม
เขาต้องยอมเปลี่ยน
ก็คือนี่อาจารย์ฉายภาพไปเห็นว่าอาจจะ
ฉายภาพให้เห็นว่า 2 เดือนนี้
ปีเนี้ยจะ ปี
คุณที่เกิดปีมะเมียเนี่ยอาจจะเป็นไปได้5
ปีมาเมีย จะมี
สิงหาถึง 11 สิงหาเนี่ย
เปลี่ยนไลฟ์สไตล์ใหม่
บางทีจะต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เนี่ยเฮ้ยอย่าไปกังวลบางทีเราเองก็ต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองให้ได้
อืม อืม
แต่ที่สำคัญคือเมื่อเปลี่ยนแล้วต้องปรับให้เข้าได้ด้วย
ค่ะ อืม
เปลี่ยนกลับก็ได้เปลี่ยนไปใหม่ก็ได้คือเราต้องใช้ชีวิตที่มันปรับเปลี่ยนไปตามโลกบางคนบอกว่าไม่ได้นะชีวิตของเราเนี่ย
อืมปรับได้ตลอดเวลา มันเป็นอย่างนี้ฉันรับไม่ได้หรอก
มันเป็นอย่างนี้มันเป็นรูทีนเช้ามาฉันต้องตื่นแบบนี้ต้องไปทำงานแบบนี้ฉันต้องขึ้นรถไฟฟ้าแบบนี้เอาแล้วถ้ารถไฟฟ้าหยุดทำไงอ่ะ
แล้วอยู่ดีจะให้ฉัน เออแล้วฉันจะทำไงฉันก็ต้องนั่งวินมอไซค์
ฉันก็ต้องไปอย่างอื่นเห็นไหม
แต่ฉันวิ่งนั่งวินไม่ได้เดี๋ยวหัวฉันก็เซิงอะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหมชีวิตมันต้องเลี่ยงเลี้ยงง่ายๆ
แต่เราก็ต้องทำใจกระเซิงก็ต้องกระเซิงมันก็แค่เสียแค่วันเดียวชั่วโมงเดียวอืม
ถูกต้อง ถูกต้องก็จะพยายามหาดีๆหาวินมอเตอร์ไซค์ที่แบบว่าเวลาลมพัดผ่านมาแล้วกลิ่นจักแร้ไม่ออก
ค่ะ
บางทีแบบโอ้โหเวียนหัวนะ
ครับใครเคลอะเลยอาจารย์
บางทีแบบสลบนิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ยแบบเอ๊ะพี่ครับอะไรอย่างเงี้ยต้องมีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม อืม ค่ะ
ก็ดูแลกันไปแต่ว่าต้องปรับกันให้ได้
อ่า อืม
อันนี้อาจารย์อยากจะฝากบอกด้วยเนี่ยอาจารย์ขึ้นรถขึ้นวินมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
แท็กซี่
มาหมดแล้วอาจารย์ไปหมดแล้ว
รถไฟฟ้าขับรถเองก็ไปมาทำมาแล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้นขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้สบายๆนั่งแอร์เอเชียเราจะนั่ง
ค่ะ อืม
hot seat
อืม
สบายๆ เราจะไปนั่งห้องน้ำ
ฮอตซีท อ่า
เราจะไปการบินไทย
เราจะนั่งตรงไหนหรือเราจะไปนั่งที่ติดการอ่า
นั่ง business class หรือจะนั่ง eco แต่ชีวิตก็ยังมีสติคือปรับได้แล้วก็สวดมนต์อาจารย์สิ่งที่ทำคือสวดมนต์เพราะฉะนั้นปีมะเมียในช่วงสัปดาห์นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์ของชีวิต
อืม อืม เดินทาง ค่ะ อืม
การปรับเปลี่ยนให้ได้ง่ายนิดเดียวนะฮะ
ค่ะคือ
เราสวดมนต์ด้วยคือสวดชินบัญชร
อืม โอ้
เป็นการอัญเชิญองค์พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพปกปักรักษาเราศีรษะจดปลายเท้าดีไหม
อืม ดีค่ะ
เราสวดมนต์บทนี้นะครับและอีกหนึ่งบทคือบท
ก็คือเป็น คาถาก็จะคุ้มครองเราอีกหนึ่งบทค่ะอะไรคะอาจารย์
ธรรมจักรกัปปะวัตนสูตร
โอ้อันนี้ดีมากเลย
ให้การเปลี่ยนแปลงของชีวิตเราเนี่ย
ดี
ราบรื่น
ราบรื่นเพราะว่าธรรมจักรกับปวัตนสูตรเนี่ยเป็นพระธรรมอันสูงสุดของพระพุทธเจ้า
เป็นพระธรรมแรก
อืมอืม
ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย
ใช่
ทรงเสด็จมาที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน
มฤ มฤคทายวัน
แล้วก็ทรงสวดมนต์บทนี้ให้กับใคร
ให้กับ ปัญจ
โกธัญญะวัปปะภักขิยะ
ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า
มหานามะและอัสสชิแล้วโกธัญญะดวงตาเห็นธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะส่งผลถึงความราบรื่น
อืม ใช่ ใช่ ทำ อืม ใช่
อานิสงส์ในการสวดแต่ละบทก็เกิดจากมนต์แต่ละบทเกิดจากที่มาของมนต์แต่ละบท
อืม ใช่ใช่
อย่างที่มาของมนต์บทนี้เนี่ยคือ1เป็นธรรมบทแรก
อืม
ที่พระองค์ทรงเทศโปรดปัญจวัคคีย์เพราะฉะนั้น
ใช่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า
ทำอะไรแล้วก็จะได้สำเร็จดี
อืม
อันดับ1 2ราบรื่นเพราะเป็นทาง
ทุกอย่างจะไม่มีอุปสรรค
มรรคมีองค์ 8เป็นหนทางแห่งการดับทุกข์นะเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสก็สวดมนต์บทนี้ด้วย
อืมใช่ใช่ ถูกต้องค่ะอาจารย์ ได้
ซึ่งที่ผ่านมาก็คือวันอาสาฬหบูชานั่นเองนะ
สัน ใช่นั่นแหละค่ะ
นี่แหละ